ขึ้นบ้าน ระวังปลวกขึ้นบ้านนะจ๊ะ
สนับสนุนโดยซูกิชิ ความสุขปิ้งได้
วันนี้รายการปลวกขึ้นบ้านมา ขึ้นบ้านเจ๊ยบเนี่ยก็มีปัญหาหนึ่งที่คาใจมานานแล้วตั้งแต่เด็กๆเลยอยู่บ้านเนี่ยมาคือเราจะกินอาหารในห้องพ่อแม่กันใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นเราก็ต้องมี พวกชั้นวางอาหารที่ไว้เข็นเข้าไปหรือว่าวางอาหารไว้ตามหน้าห้องเนี่ยเพื่อที่จะรอเอาเข้าไปกินในห้องช่วงแรกๆที่มาเนี่ยมดมีปัญหามดขึ้นอาหารที่วางไว้ นั่นแหละคุณลำยองเป็นผู้แก้ปัญหานี้ให้ก็คือการหาพวกถ้วยพลาสติกจานพลาสติกใส่น้ำแล้วก็เสียบเข้าไปตามที่ชั้นวางของที่เราเวลาวางอาหารไว้เป็นดีไซน์ที่งดงามมากจนจะรู้สึกเป็นปัญหาหนึ่งที่ขัดหูขัดตาตลอดเลยอยากหาวิธีแก้ให้มันดูดีขึ้นกว่านี้ค่ะ
สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่วงสถาปนิก ตอนนี้นะฮะเรามาอยู่ที่บริเวณที่เกิดปัญหาของคุณเจี๊ยบบอกไว้นะฮะคือบริเวณชั้นวางอาหารนั่นเอง เมื่อคุณเจี๊ยบวางอาหารไว้เนี่ยก็จะมีมดแล้วก็เพื่อนๆเนี่ยไต่ขึ้นมาตอมอาหารนะครับ ซึ่งการแก้ปัญหาปัจจุบันของคุณเจี๊ยบนะครับ เชิญชมครับ บริเวณล้อทั้ง4ขาของชั้นวางอาหารเนี่ยมีถาดพลาสติกนะฮะแล้วก็ ล้อเนี่ยหุ้มด้วยพลาสติกใสอีกทีหนึ่งซึ่งพอใช้งานจริงเนี่ยเข้าใจว่าทางคุณเจี๊ยบแล้วก็ครอบครัวเนี่ยจะเทน้ำลงไปเพื่อพอมดไหลลงมาปุ๊บเฮ้ย เราข้ามไปไม่ได้นี่หว่า ซึ่งการแก้ปัญหาแบบนี้ก็ถูกต้องตามหลักฟิสิกส์เคมีและก็ชีวะที่คุณเจี๊ยบได้เรียนมานะฮะ แต่ว่าด้านความสวยงามเนี่ยสำหรับผมแล้วเนี่ยยังไม่ได้ครับ ความสวยงามจริงๆเนี่ยผมแนะนำว่าอย่ากินบนห้องนอนเลยฮะกินโต๊ะอาหารดีๆเนี่ยนะฮะ แต่ถ้า ยังไงก็ต้องกินเนี่ยผมมีเสริมก็คือเปลี่ยนบริเวณนี้ฮะที่เป็นไม้ ปาเก้ปูพื้นนะครับเลาะออกครับแล้วก็ทำเป็นบ่อน้ำขนาดใหญ่ไปเลยนะครับแล้วก็นำชั้นวางอันเนี้ย วางลงบ่อน้ำ แล้วเมื่อหยิบทีนะฮะก็เปลี่ยนล้อเป็นใบพัดเหมือนมอเตอร์เรือนะฮะแล้วก็สามารถบังคับได้ให้เลี้ยวไปตรงนู้นตรงนี้ตามจุดต่างๆของบ้าน ซึ่งวิธีนี้เนี่ยก็น่าจะเหมาะสมทางด้านความสวยงามฮวงจุ้ยแล้วก็ได้กินอาหารบนห้องนอนด้วยครับจบช่วงแล้วฮะสำหรับสถาปนิก ขอบคุณครับ เอาละครับตอนนี้เราก็มาอยู่บริเวณที่เก็บตัวนางงามนะฮะเป็นบริเวณสระน้ำหลังบ้านปกติเขาต้องทำยังไงบ้างครับ
อ่ะสมมติเราเข้ารอบ
เอาตั้งแต่
อ่า
แล้วเราเข้ารอบแบบว่า
10 คนสุดท้าย 18 คน
10 คนสุดท้ายจะต้อง
อ่
สุดท้าย
เดินชุดราตร
าถูกต้อง
ี
เหนียวมากทำตัวให้แห้งก่อนนะคนนี้
ว้ายว้าย
กูจะเหนียวกว่าเดิมอ่ะเข้าสมาธิเข้าสมาธิเราต้องทำตัวอย่างไรคะเมื่อเดินในชุดราตรีขอเทคนิคเล็ก
อ่า
ค่ะ ก็เดินด้วยความมั่นใจในแบบของตัวเอง
อืม
อืม
ยังไงเขาสอนเจี๊ยบเดินยังไงบ้างตอนนั้นน่ะ
ไหนลองไหนแล้วโชว์ทักษะสิ
เดินด้วยความมั่นใจนะคะ
ค่ะ
อกผายนมตึงเสร็จปุ๊บก็เดิน
แม่แรกเจี๊ยกเจี๊ยกเจี๊ยกเดี๋ยวก่อนคุณขา
เดี๋ยว
อย่าตลกมากอะรายการตลกน้อยๆอยู่เนาะเดี๋ยวมาแย่งไปอีก
ไม่เราก็เดินไปตามตอนครั้งแรกที่จะไปประกวดแม่หาคนมาสอนครั้งหนึ่ง
อ่า
แล้วจะก็รู้สึกว่าหูทำไม่ได้มันไม่ใช่ตัวเองมันลำบาก
ยังไงอะเขาสอนยังไงอะ
เขาบอกว่าให้เดินเสร็จปุ๊บเดินนะคะเสร็จปุ๊บต้องหยุดแล้วต้องแบบลังเลหยุดแบบลังเล
หยุดแบบลังเล
หยุดแบบลังเล
เขาบอกหยุดแบบลังเลคือถ้าเราเดินมาปุ๊บ
ลังเล
เราหยุดเลยไม่ได้ไม่สวยงาม
มันจะไม่ดึงดูดสายตา
หยุดแบบลังเล
เขาบอกว่ามันต้องหยุดแบบ
โอ๊ยโอ๊ย
จะหยุดไม่หยุด
โอ๊ยโอ๊ย
หยุดอย่างงี้
อ๋อเหรอเหรอเหรอ
อ๋อมันลังเล
อ๋อเห
จริงๆ
อ่ะเจนนี่ลองเดินซิเจนนี่หยุดแบบระหวาดระแวง
รอ
กรรมการสนใจ10 10 10ไปเลยค่ะ
อันนี้คือ10 10แล้ว
10 10 ไหมอย่างงี้
ปิงปองปิงปอง
10 10ไปเลยไหม
ลองตรงนี้
หรอต้องระหวาดระแวงเหรอ
หวาดระแวงหวาดระแวง
ฝาท่อจะแตกป่ะ
มั่นใจและระหวาดระแวง
อ๋อ
ลังเลลังเล
เดี๋ยว
ประมาณนี้ได้ไหม
เป็นไรอ่ะ เหมือนมึงอ้องยาอยู่อะยาก็ขึ้นยาคุมที่กินเมื่อวานอยู่ก็ขึ้นมาแล้วก็
หรอ มันต้องระหวาดระแวงไงอย่างนี้กรรมการจะได้สนใจถูกไหมเพราะว่าเราก็ต้องดูเพื่อนด้วยว่าเพื่อนเล่นประมาณไหนเมื่อกี้เพื่อนแบบอู้ตกใจแล้วก็คือเ
ถูก
เออ
ดินไปแล้ว อ่องไปเลยอย่างนี้จะเรียกคะแนนกรรมการได้ไหมคะ
ได้ค่ะต้องกรรมการแบบเจี๊ยบเท่านั้น
ทำให้มันดูเด่นดูเด่น
แล้วมีเทคนิ
จะได้รองเท้า
คอะไรอีกไหม
สองวิธีการยิ้มไหมนางงามเขาวัดที่รอย
อ่า
ยิ้ม
ยิ้ม
ยิ้มยังไง
แล้วส่วนยิ้มเนี่ยเราก็ยิ้มแบบไหนที่เรารู้สึกมั่นใจที่สุด
อ่ะลองยิ้มแบบของเราที่เรามั่นใจสุดสิ อันนี้คือมั่นใจสุดแล้วเหรอ
ไม่กระพริบตาด้วย จะยิ้มสิ
ใครให้ความมั่นใจมาแบบนี้
1 5 4 3 2ไป
เออ
เหงือกเนาะ
เหมือนลิงหน่อยๆเนาะ
เออทำไมอ่ะดำไปเหรอ
เอิร์กโทนมากเลยอ่ะ
<laughs> ยิ้มวิธียิ้มคือก็ยิ้มยิ้มอย่างที่ตัวเอง
คือยิ้มให้เรารู้สึกว่าเราดึงดูดคนมองเวลาเรายิ้มอะไม่ใช่
ปกติเลย
อืม
สมมุติแบบยิ้มไทยรู้ว่าเอ้ย อย่างนี้เนี่ยไหมหรือว่าแบบเวลาแบบ
อ่า
ยิ้มแบบหัวเราะอะไรอย่างเงี้ยมันก็ไม่ใช่เนอะอะไรเวลายิ้มยังไงก็ได้ให้มันดูมีเสน่ห์แล้วแบบ
อ่า
เฮ้ย
จิกกล้องแบบ
ซอฟ
เอ้ย มันมาเลยว่ะ
เฮ้ยมันมามันได้
มันมาเลยอ่ะ
อะไรอย่างงี้
อุ้ยสว่างจังเลย
อุ้ย
อารมณ์นั้น
สำคัญสุดเขาว่าต้องตอบคำถามเลยนะผมว่า
เมื่อเข้าถึงแบบรอบลึกๆจะต้องตอบคำถาม
ค่ะก็สำหรับคนอื่นจะไม่รู้แต่ว่าที่จะได้เรียนเทคนิคมาจากผู้ใหญ่ที่สนิท
อืม
อืม
คือเวลาเราจะตอบคำถามอะไรเนี่ยพยายามเป็นกลางเพราะเราไม่รู้ว่าคนที่ฟังอยู่เขาชอบแบบไหน
อ๋
สมมุติเวลาเขา
อืม
อ
ตอบคำถามอะไรมาให้เลือก เราเลือกได้แต่อย่าไปโบยข้อเสียของอีกอย่างหนึ่งในสิ่งที่เขาให้เลือก
โอเค เดินให้มั่นใจ
ใจ
ยิ้มเป็นตัวของตัวเองตอบคำถามให้เป็นกลาง
เอง นี่คือ3ใจความสำคัญเดี๋ยวเรามาลองดูว่าใครจะคว้ามงไปในวันนี้
ซึ่งวันนี้เราจะจำลองการประกวดขึ้นมาแบบจริงจังเลย เอาละครับคุณผู้ชมครับกลับเข้ามาสู่รอบสุดท้ายของเวทีประกวด Miss บ้านเจี๊ยบ 2017 ในรอบนี้นะครับจะมีผู้เข้ารอบทั้งหมด 2 คนด้วยกันซึ่งผู้ที่เข้ารอบทั้ง 2 คนจะเป็นใคร ขอมอบเวทีให้กับผู้เข้ารอบ 2 คนสุดท้าย Miss บ้านเจี๊ยบ 2017 ครับผม
ทิชาทองก้อน 21 เบ้าเบ้าเบ้าหวานลำลูกกา
ลลิตาสวนสยามทะเลกรุงเทพ
แหม่นี่แค่โชว์ทักษะการเดินแบบก็ยังเชือดเฉือนกันขนาดนี้นะครับเดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาดูความสามารถพิเศษของผู้เข้าประกวดทั้งสองว่าจะเข้าตากรรมการขนาดไหนเดี๋ยวกลับมาครับ
ขอขอบคุณสำหรับคำถามค่ะดิฉันเกิดมาในถิ่นทุรกันดารดิฉันคิดว่า ขอฟังคำถามอีกครั้งหนึ่งค่ะ ถามอะไร ถามอะไรวะ ขึ้นบ้าน
ระวังปลวกขึ้นบ้านนะจ๊ะ